ดีค่ะมื้อนี้เรามาฟังเปิดเนาะ
ส้มตำนะคะ
โอ้ส้มตำมาแล
ข้้าวมาแล้วนะคะ
ว มื้อนี้เรามาธุระฟังเปิดมาเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะเรียบร้อยหลังจากเฮ็ดพาสปอร์ตเรียบร้อยเราก็หิวข้าว หิวข้าวแล้วเราก็มาร้านอาหารไทย แนวที่เราได้กินสั่งมากินมื้อนี้โอ้เยอะแยะ แม่กับลูกสองคนกินเต็ม หมูแดดเดียวนะคะ ลาบหมูค่ะ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ลูกชายคนหล่อของแม่หมูจะไม่เห็นหน้านะคะ เห็นแต่ตัวแหลบๆ